สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำคุกกี้สูตรง่าย ส่วนผสมเพียงแค่ 3 อย่างค่ะ ไม่ใช้แป้ง ไม่ใช้น้ำตาล แล้วก็ไม่ใช้เนยด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปทำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราใช้น้ำตาลไอซิ่ง 170 กรัม ใส่ลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยผงโกโก้ 40 กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ เพื่อนๆชอบเค็มสามารถตัดเกลือลงไปนิดนึงได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ขาววันนี้เอ๋ใช้เบอร์ 2 นะคะ 2 ฟอง เพื่อนๆจะใช้เป็นเบอร์อื่นก็ได้นะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ให้แป้งและไข่เนี่ย แล้วก็โกโก้เขาเข้ากันดีนะคะ ไม่ให้เขาเป็นเม็ดเม็ดผงๆเนาะ ค่ะ นี่ก็เข้ากันดีแล้วค่ะ เพื่อนๆอาจจะเพิ่มเป็นช็อกโกแลตชิพก็ได้ หรือว่าเป็นถั่วต่างๆใส่ลงไปก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตักใส่ถาดค่ะ เราก็ใช้ช้อนตักแบบนี้เลยค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เวลาตักใส่ถาดเนี่ยเราเว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวเราอบแล้วเนี่ย ตัวคุกกี้เขาก็จะแผ่กว้างขึ้นเนาะ ค่ะ เราก็ตักใส่ถาดได้เลย ก็อย่าให้ชิ้นเขาใหญ่เกินไปนะคะ ก็ประมาณเกือบ1ช้อนค่ะ 3/4 ของช้อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะแผ่ขยายออกอีกค่ะ ค่ะ เพื่อเพิ่มความน่ากินนะคะ เอกก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพปนตัวคุกกี้ลงไปด้วยค่ะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ช็อกโกแลตชิพอันนี้ไม่อยู่ในส่วนผสมเนาะ ค่ะ เราอยากใส่เราก็ใส่ค่ะ หรืออยากโรยเป็นถั่วก็ได้ หลังจากนั้นเรานำเข้าอบ 170 องศาเซลเซียสประมาณ 15 นาทีค่ะ อบออกมาก็จะออกเป็นหน้าฟิล์มแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับคุกกี้โกโก้นะคะ หรือคุกกี้ช็อกโกแลตสูตรทำง่ายของเราวันนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฉีกดูเนื้อด้านในกันค่ะ ค่ะ เมื่อฉีกดูเนื้อด้านในนะคะ ตัวเนื้อสัมผัสเขาจะหนึบๆนิดนึงค่ะ รสชาติต้องบอกกันเลยว่าสูตรนี้รสจะออกหวานนะคะ เพื่อนๆตัวเนื้อของคุกกี้ของเราเนี่ยเขาจะหนึบๆนะคะ เป็นการหนึบจากน้ำตาลไอซิ่งเนาะ แล้วก็ไข่ขาวนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูคุกกี้สูตรง่ายวันนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆเนาะ สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ